บัว สโรชา ช็อกบิลค่าไฟฟ้าไม่อยู่บ้านไปต่างประเทศเป็นสัปดาห์ แถมติดโซลาร์เซลล์ ทำไมค่าไฟพุ่งทะลุ สองจุดสอง หมื่น เรียกว่าตอนนี้กำลังเป็นประเด็นร้อนแรงแซงสภาพอากาศ หลังจากที่หลายคนได้เห็นบิลค่าไฟเดือนล่าสุดที่พุ่งขึ้นอย่างน่าตกใจ จนหลายคนบ่นเป็นเสียงเดียวกันว่าทำไมค่าไฟฟ้าแพงขึ้นอย่างผิดหูผิดตา แม้จะใช้ไฟเท่าเดิม ล่าสุดทางด้านนักแสดงสาว บัว สโรชาวิริยเมตตากุล น้องสาวของบีมกวี ได้ออกมาโพสต์ภาพบิลค่าไฟฟ้าที่พุ่งขึ้นสูงจนทำถึงกับอึ้ง โดยระบุว่า จากอากาศร้อนๆ เจอค่าไฟเดือนนี้ไปคือหนาวเข้ากระดูกเลยนะ ขึ้นมาแบบบ้าไปแล้วงงว่าทำไมขึ้น เพราะที่บ้านไปต่างประเทศมาเกือบสัปดาห์ คนไม่ได้ใช้ไฟตั้งห้าคนแถมที่บ้านก็ติดโซลาร์เซลล์ด้วย เธอจะขึ้นทั้งค่าน้ำค่าไฟไม่ได้ วอนผู้ใหญ่ใครสักคนช่วยดูแลค่ะ กราบ หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไป ได้มีผู้เข้ามาแสดงความติดเห็นเป็นจำนวนมาก อาทิ จริงค่ะ คุณบัวไม่อยู่บ้านทั้งวีคไม่มีใครอยู่เลย ค่าไฟมายังไงสองเท่าก่อนนี่เริ่มเคือง จดมิเตอร์ทุกวัน นี่ขนาดไม่เปิดแอร์ที่บ้านยังขึ้นพรวดเลยค่ะ แทบไม่ค่อยใช้ไฟ ที่บ้านก็ขึ้นเยอะเลย ผิดปกติน่าจะลดภาษีค่าไฟนะคะ ที่บ้านก็ขึ้นเยอะมาก ขนาดกลับต่างจังหวัดเป็นอาทิตย์ ติดโซล่าเซลล์ยังขนาดนี้เลยเหรอคะ เป็นต้น